สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่ขอโทษครับผมพี่
ขอโทษนะคะพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำคลิปขอโทษให้ค่ะ
อ่ะ เอาฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
ได้ครับพี่ฟังครับ
น้องที่ชื่อมาเยลโล่พูดกับพี่ว่าจะได้ค่ะเดี๋ยวจะทำคลิปให้คลิปให้ดังๆเลยค่ะซึ่งคลิปพี่มีคนดู หนึ่งจุดหนึ่งสี่สี่ เค ตอนลบอยู่ที่ ห้าสามเก้า เค พี่ต้องการอย่างนั้นเท่านั้นพี่ไม่รับทางไลฟ์ซึ่งทางไลฟ์มีแค่ ห้าจุดหนึ่ง เค เอง
ได้ครับพี่
แล้วลงทาง
ได้
ได้ครับ
TikTok ด้วย
ค่ะพี่
เดี๋ยวผม
ได้ค่ะ เดี๋ยวลงให้ทุกช่องทางเลยค่ะพี่
เดี๋ยวพวกผมจะทำ ให้ให้น้องน้องเอมมี่มาด้วยครับพี่
แล้วนี่นะ สอนเลยนะ เป็นผู้หญิงแซ่เปล่าพี่เป็นผู้หญิงเธอก็เป็นผู้หญิงเธอบอกว่าเธอไม่ได้เป็นคนอัดไม่ได้เป็นคนลงซึ่งเสียงก็เป็นเสียงเธอ
ครับพี่ครับ
และเธอมาทำกับผู้หญิงที่เป็นเพศแม่ด้วยกัน เธอไม่ได้เกิดจากเมนนั้นหรอ
ค่ะพี่อันนี้ก็ขอโทษด้วยนะคะ
เมนกับอสุจิพ่อเธอไม่ได้ผสมกันจนมันเป็นเธอหรอ
ผสมค่ะพี่ ก็คือพรุ่งนี้จะทำคลิปขอโทษให้นะคะ
แล้วบอกว่าจะไปเจอที่สอนอไปเจอสอนอไหนมาเจอเลย
ค่ะพี่
ฉันไม่ชอบนะ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เธอบอกว่า
ค่ะก็
ไม่เป็นไรเรา
ฉันฉันไม่เคยไปด่าเธอว่ากระจกไม่เคยไปด่า
คือไม่ได้ลามถึงพ่อถึงแม่พี่นะคะแต่คือตอนนี้พี่ลามถึงพ่อถึงแม่น้องแล้ว
คำว่ากระจกเธอไปย้อนแชทดูเธอแคปแชทให้คนอื่นดูซิว่าฉันเคยด่าเธอว่ากระจกหรือเปล่า
มีในเม้นต์ค่ะ ที่ว่าทำไมตอนขอโทษไม่ดังเหมือนตอนทำเลย ก็คือพรุ่งนี้ตั้งใจกันแล้วว่าทำคลิปให้ค่ะ แต่คือตอนนี้น้องที่อยู่ในคลิปอะไม่อยู่อยู่ไกลกันค่ะ
ไม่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 
เลยทำพรุ่งนี้
เพราะว่าพวกเรา
คือวันนี้ก็เลยจะมาไลฟ์บอก
พวกเราไม่เหมาะสมเว้ยพวกเรา
อ่ะแล้วคนไหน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 ที่คนไหนที่อัด
ใช่ค่ะอันนี้ผิดคือคือ คือตามผิดค่ะ
ไอเสียงผู้หญิงที่เสียงคนนั้นคืออีตัวไหน
ค่ะ คือผิดก็คือยอมรับผิดค่ะแล้วก็คือพรุ่งนี้จะ
เออพวกเราผิดพวกเราไม่ไม่
และ
ทำคลิป
พวกเราผิด
อีตัวไหนล่ะ
ให้ค่ะ แต่คือพรุ่งนี้รอให้ครบทีมค่ะ แล้วก็จะขอโทษพี่ตรงๆค่ะ คือทุกคนสำนึกผิดทุกคนค่ะไม่ใช่ว่าไม่มีใครสำนึกค่ะ
อีตัวไหนที่ที่ลงคลิปฉันที่ถ่ายที่แล้วก็ที่ซูมไปที่หีฉันอะอีตัวไหน
พี่คะเอ่อขออนุญาตใช้คำนิดนึงค่ะ เพราะว่าเฟซจะบินค่ะ เมื่อกี้บินไปแล้วรอบหนึ่งค่ะ
เออไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะพวกเราผิดเองอะพวกเราผิดเองพี่พวกพวกผมผิดเองนะพี่
ใช่เราผิดแต่พี่เขาก็ไม่สมควรมาขึ้นพ่อขึ้นแม่กับเราไหมอะ
จริงๆพี่พวกผมผิดกันเองครับผม คือทุกๆคนผิดหมด
ไม่ต้องยกไม่ต้องยกขอไม่ต้องยกมือขอโทษนะบอกเลยว่าฉันไม่รับคำขอโทษจากไลฟ์สดนี้ เพราะคน
โอเค
ค่ะเดี๋ยว
ดูฉันหนึ่ง
ครับพี่ได้ครับ
พรุ่งนี้ทำคลิปให้
สี่สี่เค
ได้ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เพื่อนฉันแคปและ
ทำคลิปขอโทษพี่
เดี๋ยว
ตอนลบอยู่
ค่ะ
พรุ่งนี้ผมผมลงผม
ที่ห้าสามเก้า เค
ได้ครับพี่
ค่ะพี่ได้ค่ะ
ผมจะเดี๋ยวทำขอโทษให้ให้ทุกช่องทางครับพี่ทั้งทั้ง TikTok ผมแล้วก็ทั้งของเอมมี่เนี่ยก็คือ
ทุกช่องทางจะลงให้หมดเลยค่ะ พี่แล้วก็แท็กพี่ด้วยค่ะ
ครับพี่ผมเพราะพวกผม
ทุกคนในนี้จะจะแท็กพี่ขอโทษทุกคนเลยค่ะ
ผิดผิดจริงๆน้องๆทุกคนผิดครับพี่
แต่ว่าวันนี้คือขาดน้องคนนึงแล้วก็คือตั้งใจว่าจะเป็นพรุ่งนี้ค่ะ
น้องเขาอยู่ไกลครับพี่น้องเขาอยู่แต่แต่ผมโทรไปแล้ว
แต่โทรแล้วค่ะว่าพรุ่งนี้จะให้มา
ครับพี่ เอาให้พวกเราขอโทษพี่พร้อมก่อนมา เอาเอามา มา
เป็นคนในที่แจ้งเสียเปล่าเป็นเน็ตไอดอลเสียเปล่าแทนที่จะเป็น
ขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ครับ
เป็นผู้นำหรือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนอื่นแต่ไม่เลย ไม่มีความที่จะเป็นผู้นำอะไรเลย
ครับพี่คือ จริงครับพี่ผิดผิด
ไปถามเสือพี่เสือดูนะไปถามน้องอ้อนดูนะ ฉันจริงใจกับเขาทุกคนฉันไม่เคยที่จะแบบอะไรแล้วเขาก็รู้นิสัยฉันดีว่าฉันเป็นคนอย่างนี้ฉันไม่เคยด่าใครแต่ฉันด่าแล้วฉันด่าเจ็บฉันด่าแรง
ครับพี่ผิดจริงๆครับพวกผมผิดจริงครับ
แล้วฉันก็ไม่ชอบด้วยกับการที่เธอทำอย่างนี้ซึ่งคนที่ถ่ายอีตัวไหนถ่ายไหนเอามาดูซิเดี๋ยวว่าว่าไม่ได้เป็นคนลงเอาคนมาถ่ายมาดูซิ
ค่ะพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงคลิปให้ค่ะเดี๋ยวรอให้ครบคนนะคะคือวันนี้มันไม่พร้อมอะค่ะพี่แต่คือก็คือที่ไลฟ์คือไม่ได้ต้องการยอดไลค์หรืออะไรค่ะ
แล้วฉันนะ ฉันไม่ใช่เป็นคนเล่น TikTok เพราะฉันไม่ใช่ไม่ได้เป็นคนที่เสพโซเชียลเพื่อนฉันบอกว่า แน็กมีคนทำมีมีคนแอบถ่ายมึงแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ค่ะพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำคลิปขอโทษให้ค่ะคือที่ทำคลิปไม่ได้ต้องการกระแสหรือต้องการอะไรค่ะคือคนจะดูหรือไม่ดูคือต้องการให้พี่เห็นค่ะ
แล้วคนไหนลงที่ที่กดที่กด ถ่ายอ่ะ
ค้างค่ะพี่ค้างค่ะ เน็ตไม่ดีเลยค้าง
คนไหนที่กดถ่ายคนไหนเอามาดูสิ
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำคลิปลงให้ค่ะพี่คือตอนนี้คนไม่ครบค่ะแล้วก็ไม่พร้อมค่ะ
เน็ตไม่ดีเลย
เน็ตไม่ดีครับพี่
เน็ตค้างค่ะพี่
แต่ขอขอโทษพี่ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่า พวกผมผิดกันจริงๆมันมันมันคือมันคือมันไม่ไม่ไม่น่าทำอ่ะมันเรื่องไม่โอเคเลยมันแย่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวอีกห้านาทีโทรไปใหม่พี่เชื่อม ไวไฟ ก่อนเดี๋ยวอีกห้านาทีพี่โทรไปใหม่ฝากพี่ด้วยนะพี่ชื่อพันนากรจันมณี
ได้ครับพี่ได้ครับผมได้ครับได้ครับพี่